สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ต้องบอกว่าทั้งสวยงาม แล้วก็โหดร้ายในเวลาเดียวกันนะคะ นั่นก็คือโลกของละครประวัติศาสตร์จีน โดยเฉพาะในส่วนของวังหลังหรือว่าราชสำนักฝ่ายในค่ะ ซึ่งถ้าใครเคยดูจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องรักๆใคร่ๆแต่มันคือสมรภูมิเลยนะ สมรภูมิที่เต็มไปด้วยการชิงไหวชิงพริบของผู้หญิงค่ะ
ใช่ครับ
สำหรับการพูดคุยกันวันนี้เนี่ยเรามีแหล่งข้อมูลที่หลากหลายมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่บทวิเคราะห์เชิงวิชาการที่เจาะลึกซีรีส์ระดับตำนานอย่างเจินหวนจอมนางคู่แผ่นดิน
อืม เรื่องนั้นคือคลาสสิกมาก
ใช่ค่ะ ไปจนถึงเรื่องย่อแล้วก็ข้อมูลตัวละครแบบละเอียดละเอียดของภาคต่อที่เข้มข้นไม่แพ้กันเลยอย่างหรูยี่ จอมนางเคียงบัลลังก์และที่น่าสนใจสุดๆเลยนะคะ คือเรามีบทภาพยนตร์ตลกที่มองเรื่องนี้แบบพลิกมุมไปเลยอย่าง La Concubina Imperial หรือพระสนมถลุมมิติมาเทียบให้เห็นภาพกันด้วย
ครับ ก่อนจะไปกันต่อนี่ต้องปูผืนกันนิดหนึ่งว่า โลกที่เรากำลังจะเข้าไปสำรวจเนี่ย มันคือพระราชวังต้องห้ามในสมัยราชวงศ์ชิง แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปอีกนะ มันคือภาพจำลองของสังคมปิตาธิปไตย หรือก็คือสังคมชายเป็นใหญ่ ที่ถูกขังไว้ในกำแพงสูงๆ ทุกอย่างมีลำดับชั้นชัดเจนมาก ตามหลักของขงจื้อเลย แล้วศูนย์กลางของจักรวาลนี้มีแค่คนเดียว
องค์จักรพรรดิ
ถูกต้องครับ จักรพรรดิคือผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่เพียงผู้เดียว
พอพูดแบบนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ จากวังที่ดูสวยๆ นี้กลายเป็นกระดานหมากรุกขนาดใหญ่ ที่ทุกคนเป็นเหมือนแค่ตัวเบี้ย ในบทวิเคราะห์เรื่องเจินหวนเขาอธิบายบทบาทไว้ชัดเลย จักรพรรดิคือศูนย์กลางอำนาจ มีหน้าที่รักษาราชวงศ์ให้มั่นคง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องมีทายาทสืบบัลลังก์
ซึ่งนั่นแหละครับ มันโยนความกดดันมหาศาลมาให้กับผู้หญิงในวังหลังทันทีเลย เพราะบทบาทหลักของพวกเธอก็คือ ปรนนิบัติจักรพรรดิแล้วก็ให้กำเนิดทายาท มันเลยกลายเป็นการแข่งขันไปโดยอัตโนมัติ ใครได้รับความโปรดปรานมากกว่า ใครมีลูกชายก่อน
คนนั้นก็ได้เปรียบ
ใช่ครับ คนนั้นก็ได้เปรียบในเกมนี้
เหมือนกับว่าเกมนี้มันถูกออกแบบมาให้ผู้หญิงต้องสู้กันเองตั้งแต่แรกเลยนะคะ อย่างในเรื่องหรูอี้จอมนางเคียงบัลลังก์นี่ชัดมาก หรูอี้เริ่มต้นจากการเป็นคนรักของจักรพรรดิเฉียนหลงมาตั้งแต่วัยเด็กเลย เป็นคนที่เขาโปรดปรานที่สุด แต่เส้นทางกว่าจะได้เป็นฮองฮาวนี่ โห เลือดตาแทบกระเด็นเลยค่ะ
อืม
มันไม่ใช่แค่การสู้กับคนอื่นนะ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อรักษาตัวตนของตัวเองเอาไว้ให้ได้ด้วย
ประเด็นนี้น่าสนใจมากครับ เพราะถ้ามองดีๆแล้วเนี่ยศัตรูตัวฉกาจที่สุดของตัวละครอย่างหรูอี้ หรือเจินหวน อาจจะไม่ใช่สนมคนไหนเลยก็ได้นะ
อืม
แต่คือระบบของวังหลังเองต่างหาก
ระบอบ
ครับ ระบบที่บีบให้ทุกคนต้องแข่งขัน แกล้งแย่งชิงดีกัน เพื่อความโปรดปรานของผู้ชายคนเดียว ระบบที่บอกว่าคุณค่าของผู้หญิงวัดกันที่การมีลูกชาย เป็นระบบที่ดูเหมือนจะไม่มีทางออกเลย
โห พอพูดว่าระบบคือศัตรูนี่มันทรงพลังมากเลยนะ มันแปลว่าต่อให้สนมทุกคนอยากจะเป็นเพื่อนรักกัน สุดท้ายระบบก็จะบีบให้พวกเธอต้องหักหลังกันอยู่ดี
ใช่ครับ
เกมมันถูกตั้งค่ามาให้แพ้ตั้งแต่แรกแล้ว ซึ่งพอเราพูดถึงกฎเกณฑ์ที่มันเข้มงวดขนาดเนี้ย ดิฉันก็นึกถึง La Concubina Imperial ขึ้นมาทันทีเลย มันคือภาพที่ตรงข้ามกันแบบสุดขั้วเลยค่ะ เหมือนมีคนเอาระเบิดไปโยนใส่กระดานหมากรุกที่วางไว้อย่างดี
ฮ่าฮ่าใช่เลยครับ ตัวละครในเรื่องนั้นเหมือนหลุดมาจากอีกโลกหนึ่งเลย คือไม่เข้าใจกฎเกณฑ์อะไรทั้งนั้น บุกเข้าไปในวังแล้วเรียกราชรถว่าทริซิโคล
รถสามล้อ
ครับ รถสามล้อ มีฉากหนึ่งที่องค์หญิงในเรื่องปฏิเสธธรรมเนียมแล้วก็ตะโกนใส่หน้าคนอื่นว่าข้าเกลียดผู้หญิงแสแสร้งแบบเจ้า คือมันคือความโกลาหลที่เกิดขึ้น เมื่อมีคนที่ไม่ยอมเล่นตามเกมหลุดเข้ามา
เดี๋ยวๆนะคะ ในบทหนังยังมีฉากที่ตัวละครถูกพาเข้า Sala de Cirugía Plástica หรือว่าห้องศัลยกรรมพลาสติกด้วยเหรอคะ ในวังต้องห้ามเนี่ยนะ
<laughs> ใช่ครับ
มันตลกมากเลยนะ คือพวกเขาไม่ได้แค่ไม่เล่นตามกฎเก่า แต่เอากฎใหม่จากโลกปัจจุบันเข้าไปใช้แก้ปัญหาในวังโบราณเลย นึกภาพเหล่าหมอหลวงคงกุมขมับกันหมดแล้ว
ความตลกของมันนี่แหละครับ ที่สะท้อนอะไรได้เยอะเลย การมีอยู่ของหนังตลกล้อเลียนแบบเนี้ยมันบอกเราว่าเรื่องเล่าแนวศึกชิงบัลลังก์วังหลัง มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมป๊อปไปแล้ว
อ๋อ
จนเราพร้อมที่จะรื้อมันออกมาล้อเลียนได้ ความไร้เหตุผลใน La Concubina Imperial มันไม่ใช่แค่ตลก แต่มันคือการวิจารณ์ว่าไอ้ระบบเดิมเนี่ยมันก็ไร้เหตุผลและก็บิดเบี้ยวในสายตาของคนยุคใหม่เหมือนกัน
จริงด้วย เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมต้องเอาเรื่องนี้มาคุยด้วยกัน เอาล่ะ พอเราเห็นภาพสนามรบที่เรียกว่าวังหลังแล้ว มันก็ทำให้เราอยากรู้ว่า แล้วคนแบบไหนล่ะที่จะเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมแบบนี้ได้ มาลองเจาะที่ตัวละครเอกกันหน่อยดีกว่าค่ะ อย่างจันหวน เธอเริ่มต้นจากการเป็นเด็กสาวที่ใสซื่อมาก มองโลกในแง่ดี แต่สุดท้ายกลายเป็นคนที่เดินหมากทุกก้าวอย่างระมัดระวัง
การเดินทางของเจินหวนนี่คือต้นแบบคลาสสิกเลยครับ จากคนที่เชื่อในความรักแท้ ถูกสถานการณ์บีบคั้น ถูกทรยศหักหลัง จนต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อปกป้องตัวเองแล้วก็คนรอบข้าง การเปลี่ยนแปลงของเธอคือการสูญเสียความไร้เดียงสาไปตลอดกาล
อืม
ซึ่งในบทวิเคราะห์ก็เรียกสิ่งนี้ว่า เป็นแก่นของเรื่องแนว โศกนาฏกรรมของสตรี หรือ female tragedy
ก็คือการจะอยู่รอดได้คุณต้องกลายเป็นคนที่ไม่ใช่ตัวเองอีกต่อไป
ถูกต้องครับ
แล้วเส้นทางของรูอี้ล่ะคะ ดูคล้ายๆกันแต่ก็ต่างกันนะ เธอเองก็เริ่มจากความรักที่บริสุทธิ์ แต่จุดจบของเธอดูเหมือนจะน่าเศร้าโศกยิ่งกว่าเจินหวนอีก
ใช่ครับ เพราะในขณะที่เจินหวนเลือกที่จะสู้ แล้วก็ไต่ขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของอำนาจ รูอี้กลับเลือกที่จะหันหลังกับมัน
ทิ้งทุกอย่างเลย
เธอสู้มาตลอดทางเพื่อรักษาสัญญาใจกับจักรพรรดิ แต่เมื่อความรักและความไว้ใจนั้นมันพังทลายลง เธอก็หมดสิ้นทุกอย่าง
จนถึงขั้นตัดผมตัวเอง ซึ่งในยุคนั้นมันคือการแสดงออกที่รุนแรงที่สุดของการตัดขาดความสัมพันธ์เลยนะ
เหมือนเป็นการสาปแช่งเลย
ใช่ครับ เปรียบเสมือนการสาปแช่งจักรพรรดิเลยทีเดียว จุดจบของเธอก็คือโศกนาฏกรรมที่สมบูรณ์แบบ คือการปฏิเสธที่จะเล่นเกมนี้ต่อไป
ฟังแล้วหดหู่เลยนะ แต่ในวังมันก็ไม่ได้มีแค่คนที่ถูกกระทำอย่างเดียวใช่ไหมคะ ยังมีฝั่งตัวร้ายที่ดูเหมือนจะสนุกกับการเล่นเกมนี้ด้วยซ้ำ
แน่นอนครับ
แต่ที่น่าสนใจคือ ตัวร้ายในเรื่องพวกนี้มักจะมีมิติที่ซับซ้อนมาก ไม่ได้ชั่วแบบไร้เหตุผล อย่างฟู่ฉาฮองเฮาในเรื่องหรูอี้
ฟู่ฉาฮองเฮานี่เป็นตัวอย่างของคนที่ มีดูเหมือนจะมีทุกอย่างเลยนะ เบื้องหน้าเธอคือฮองเฮาผู้เพียบพร้อม อ่อนโยน สง่างาม แต่เบื้องหลังเธอเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง ความอิจฉาริษยา หรูอี้
ที่จักรพรรดิรักมากกว่า
ใช่ และที่สำคัญคือแรงกดดันมหาศาลจากตระกูลที่คาดหวังให้เธอต้องมีลูกชายเพื่อสืบทอดบัลลังก์ การกระทำร้ายๆของเธอส่วนใหญ่มาจากความกลัวและความกดดันพวกนี้แหละครับ
แต่ถ้าพูดถึงคนที่อยู่เบื้องหลังจริง ๆ ต้องยกให้พระสนมเจีย หรือจินวี่เยียนเลย คนนี้คือสุดยอดนักเชิดหุ่นเลยนะ
เธอคือ mastermind ตัวจริงในช่วงครึ่งแรกของเรื่องหรูอี้เลยครับ ฉลาดแกมโกง เจ้าเล่ห์แต่เก็บงำความไร้กาจไว้ภายใต้ท่าทีที่เหมือนจะไม่เป็นพิษเป็นภัย
ไม่เคยลงมือเองเลย
ไม่เคยครับ จะคอยยุยงเป่าหูให้คนอื่นไปสู้กันเอง ซึ่งทั้งหมดที่เธอทำไปก็เพื่อเป้าหมายเดียว คือผลักดันให้องค์ชายจากเผ่าของเธอ ซึ่งเป็นคนรักของเธอได้ขึ้นครองอำนาจ
แต่ถ้าจะหาตัวร้ายที่ไต่เต้าจากศูนย์จริง ๆ แบบไม่สนอะไรทั้งนั้น ดิฉันว่าต้องเป็นเว่ยเยี่ยนหวาน เธอคือตัวละครที่ทำให้คนดูเกลียดได้ทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะ
โอ้โห คนนี้ของจริง
เริ่มจากนางกำนันตำแหน่งต่ำสุด แต่ด้วยความทะเยอทะยาน ความริษยา และความโหดเหี้ยมไร้ขีดจำกัด เธอก้าวข้ามศพคนไปมากมาย เพื่อไปให้ถึงจุดสูงสุด
การกระทำของตัวละครเหล่านี้โดยเฉพาะเว่ยเยี่ยนหวานเนี่ยถ้าเรามองผ่านบทวิเคราะห์เรื่องเจินหวนจึงเห็นว่ามันคือสิ่งที่เรียกว่า พฤติกรรมเบี่ยงเบน หรือ deviant behavior
ในสายตาของสังคมขงจื้อ
ใช่ครับ ความทะเยอทะยานของผู้หญิงถูกมองเป็นสิ่งผิดปกติ และอันตราย ดังนั้นแม้เธอจะใช้เล่ห์เหลี่ยมจนประสบความสำเร็จ แต่บทสรุปของเรื่องก็ต้องลงโทษเธออย่างสาสมที่สุด
อ๋อ เข้าใจแล้ว ที่ตอนจบเว่ยเยี่ยนหวานต้องโดนยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าๆ ให้ทรมานทุกวันจนตายนั่นเอง มันไม่ใช่แค่การลงโทษในฐานะฆาตกร แต่เป็นการลงโทษในฐานะผู้หญิงที่ ทะเยอทะยานเกินตัวด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลย
เหมือนเรื่องกำลังจะบอกว่า เห็นไหม จุดจบของคนที่กล้าท้าทายกรอบสังคมเป็นแบบนี้
ใช่ครับ มันคือการที่ระบบกลับมาทวงความชอบธรรมของตัวเองคืน ลงโทษคนที่ไม่ยอมเล่นตามกฎ เพื่อตอกย้ำว่าสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครหนีไปจากโครงสร้างอำนาจนี้ได้ผล
เอาล่ะค่ะ พอเรารู้จักผู้เล่นแต่ละคนแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่มันที่สุด คือกลยุทธ์ที่พวกเขาใช้ในเกมนี้ ซึ่งมันซับซ้อนกว่าแค่การแต่งตัวสวยๆ เพื่อเรียกความสนใจจากจักรพรรดิเยอะเลย
คนละเรื่องเลย
เริ่มจากกลยุทธ์ฝั่งดีก่อนแล้วกันค่ะ การสร้างพันธมิตร ดิฉันนึกถึงมิตรภาพระหว่างหรูยี่กับไหหลานเลย
เป็นมิตรภาพที่งดงามและทรงพลังมาก ท่ามกลางความโหดร้ายของวังหลัง ไฮลานเริ่มต้นจากการเป็นสนมที่ขี้อาย อ่อนแอ ไม่เป็นที่โปรดปราน
แทบจะไม่มีตัวตนเลย
ใช่ครับ แต่เมื่อรูยี่ซึ่งเป็นเหมือนพี่สาวและผู้พึ่งพิงเพียงคนเดียวของเธอ ถูกใส่ร้าย เธอก็ยอมเปลี่ยนตัวเองลุกขึ้นมาสู้ กลายเป็นคนเด็ดขาดและกล้าหาญทั้งหมดก็เพื่อปกป้องรูยี่ มันแสดงให้เห็นว่าแม้ในที่ที่มืดมิดที่สุด ก็ยังมีแสงสว่างของมิตรภาพอยู่ได้
แต่แน่นอนว่าในวังหลังแสงสว่างมันมีน้อยกว่าความมืดเยอะ กลยุทธ์ด้านมืดเนี่ยมีสารพัดเลย ทั้งการหลอกใช้บงการ แล้วก็ที่เจ็บปวดที่สุดคือการทรยศหักหลัง
อืม
ดิฉันยังจำฉากที่อารั่วนางกำนันคนสนิทของหรูอี้ทรยศใส่ร้ายเจ้านายตัวเองได้อยู่เลย มันน่าตกใจมากนะ คนที่ไว้ใจที่สุดกลับกลายเป็นคนที่แทงเราข้างหลัง
การทรยศของอารั่วนี่สะเทือนใจมากครับ เพราะมันมาจากความริษยาและความอยากได้อยากมีส่วนตัวล้วนๆ หรืออย่างกรณีของหลิงวินเชอร์ องครักษ์ที่เป็นเพื่อนแท้ของรูยี่ ก็ถูกภรรยาตัวเองใส่ร้ายว่ามีความสัมพันธ์ชู้สาวกับรูยี่
ซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงที่สุดในวังหลัง
ใช่ครับ จนชีวิตของเขาต้องพังพินาศไปเลย
พอฟังแบบนี้แล้วมันก็วนกลับไปที่ประเด็นเดิมอีกแล้วนะคะ ว่าพฤติกรรมทั้งหมดนี้ ทั้งการสร้างเพื่อน การหลอกใช้ การทรยศ มันคือผลพวงจากการที่พวกเขาถูกขังอยู่ในระบบที่ไม่สมเหตุสมผลนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
ระบบที่จำกัดทางเลือก จนพวกเขาต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอด
มันคือการวิพากษ์วิจารณ์ระบอบปิตาธิปไตยอย่างเจ็บแสบ ว่าเป็นโครงสร้างที่บีบให้ผู้หญิงต้องมองผู้หญิงด้วยกันเป็นศัตรู แทนที่จะร่วมมือกัน พวกเธอถูกทำให้เชื่อว่าหนทางเดียวที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ คือการแย่งชิงความสนใจจากผู้มีอำนาจสูงสุด ซึ่งก็คือผู้ชาย
แล้วใน La Concubina Imperial ล่ะคะ กลยุทธ์ของพวกเขาเป็นยังไง คงไม่ใช่การวางแผนซับซ้อนแบบนี้แน่ๆ
โอ้โหคนละเรื่องเลยครับ กลยุทธ์ในเรื่องนั้นมันทันสมัยแล้วก็บ้าบอมาก อย่างที่คุยกันไปว่ามีห้องศัลยกรรมพลาสติก หรือมีฉากที่องค์หญิงข่มขู่คนอื่นว่าจะใช้กำลังเข้าสู้ถ้าไม่ได้นางกำนัลที่ต้องการมา
คือใช้กำลังกันเลย
ครับ หรือตัวละครที่ชื่อจังกึมซึ่งในประวัติศาสตร์คือหมอหญิง แต่ในเรื่องนี้กลับมีแผนวางยาที่ดูวุ่นวายตลกขบขันไปหมด มันคือการเอาความรุนแรงแบบตรงไปตรงมา และความคิดแบบโลกสมัยใหม่ไปปะทะกับกลอุบายที่ซับซ้อนและเชื่อดเฉือนกันด้วยจิตวิทยาของละครดั้งเดิม
มันยิ่งทำให้แผนการอันเยือกเย็นในเรื่องหลูอี้ หรือเจินหวน ดูน่ากลัวขึ้นไปอีกนะ เพราะมันคือความรุนแรงที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
ถูกต้องครับ ความตลกโกลาหลของเรื่องหนึ่ง ยิ่งขับเน้นความน่าสะพรึงกลัวทางจิตวิทยาของอีกเรื่องหนึ่งให้ชัดเจนขึ้น
มาถึงตรงนี้ ดิฉันก็เกิดคำถามสำคัญขึ้นมาในใจนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วละครพวกนี้กำลังทำอะไรกันแน่ คือด้านหนึ่งมันก็ดูสวยงามน่าหลงไหลนะ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม ความยิ่งใหญ่ของวัง แต่เนื้อในมันกลับเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน เลยสับสนว่าตกลงแล้วเรื่องพวกนี้กำลังเชิดชูระบบแบบนี้ หรือกำลังวิพากษ์วิจารณ์มันกันแน่
เป็นคำถามที่ดีมากครับ และคำตอบก็คือ มันทำทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน
อ้าว
ซึ่งในบทวิเคราะห์เรื่องเจินหวนก็ชี้ประเด็นนี้ไว้ชัดเจนมากครับ ด้านหนึ่งคือ การตอกย้ำหรือ reinforcement ละครพวกนี้ยังคงตอกย้ำบทบาททางเพศแบบเดิมๆที่ผู้หญิงต้องพึ่งพาสามี และสร้างความชอบธรรมให้กับโครงสร้างอำนาจแบบลำดับชั้น ที่จักรพรรดิคือผู้มีอำนาจสูงสุดที่ไม่มีใครแตะต้องได้
แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ท้าทายความคิดพวกนั้นด้วย
การวิพากษ์วิจารณ์ ตัวละครอย่างเจินหวนและหรูอี้ แม้จะอยู่ในระบบที่กดขี่ แต่พวกเธอก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง ความฉลาด และพลังของผู้หญิงที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตาง่ายๆ เรื่องราวกำลังวิจารณ์ธรรมชาติที่โหดร้ายของระบบปิตาธิปไตย ผ่านการนำเสนอความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานของผู้หญิง ที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในนั้นอย่างตรงไปตรงมา
ดิฉันว่าตัวอย่างที่ดีที่สุดของการวิจารณ์ระบบนี้ คือฉากจบของเรื่องหรูอี้เลยค่ะ มันเป็นฉากที่ทรงพลังมาก จักรพรรดิเฉียนหลง ผู้ซึ่งมีอำนาจล้มฟ้าสามารถชี้เป็นชี้ตายใครก็ได้ แต่ในบั้นปลายชีวิตกลับต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว เต็มไปด้วยความรู้สึกผิด
อืม
ท่านได้แต่นั่งมองปอยผมของหรูอี้ที่เธอตัดไว้ วางอยู่เคียงข้างปอยผมของพระองค์เองในกล่อง
และภาพของต้นเหมยที่ทั้งสองคนเคยดูแลด้วยกัน มันเหี่ยวเฉาตายไปพร้อมกับความสัมพันธ์ของพวกเขา แต่กลับมาผลิดอกออกใบอีกครั้งหลังจากที่จักรพรรดิสิ้นพระชนม์
โห
มันเป็นบทสรุปที่สะเทือนใจและชัดเจนมากครับว่า ระบบความหวาดระแวงและอำนาจของจักรพรรดิเองนั่นแหละที่ทำลายสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาไป
ก็คือความรัก
ใช่ครับ ความรักและความไว้วางใจที่บริสุทธิ์ ชัยชนะบนบัลลังก์กลับกลายเป็นความพ่ายแพ้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตส่วนตัว
สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันหมายความว่ายังไงกันนะ เรามีละครประวัติศาสตร์ที่ดังเป็นพลุแตกที่เล่าเรื่องโศกนาฏกรรมของผู้หญิงในกรงทอง
และในเวลาเดียวกัน เราก็มีการตีความใหม่แบบตลกสุดขั้วที่มองว่าระบบทั้งหมดนี้มันน่าหัวเราะสิ้นดี ซึ่งมันชี้ให้เห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้มันไม่ได้หยุดนิ่ง แต่มันกำลังสร้างบทสนทนาทางวัฒนธรรมที่ซับซ้อนว่าเราจะมองอดีตและโครงสร้างอำนาจแบบเก่าด้วยสายตาแบบไหน
ประเด็นสำคัญที่ได้จากการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือ โครงสร้างอันแข็งแกร่งของวังหลังที่เปรียบเสมือนเกมที่ถูกตั้งกฎมาให้พ่ายแพ้ ตัวละครหญิงที่ซับซ้อนที่ถูกบีบให้ต้องเล่นเกมเสี่ยงตายนี้ และวิธีที่เรื่องเล่าเหล่านี้สามารถทั้งเชิดชู และตั้งคำถามต่อโครงสร้างอำนาจแบบดั้งเดิมได้ในเวลาเดียวกัน
แต่แก่นของมัน เรื่องพลวัตแห่งอำนาจ ความทะเยอทะยานและการต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ในระบบที่เต็มไปด้วยข้อจำกัดเนี่ย มันเป็นเรื่องสากลแล้วไม่เคยล้าสมัยเลย ลองมองดูรอบๆตัวเราในปัจจุบันสิครับ มันมีวังหรือระบบแบบไหนบ้างที่ผู้คนกำลังเผชิญหน้าอยู่
ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงาน
ใช่ครับ ที่ทำงาน ในสังคม หรือแม้กระทั่งในครอบครัว และเราเรียนรู้อะไรจากกลยุทธ์ของสตรีในวังหลังได้บ้าง ทั้งในแง่ของโศกนาฏกรรมที่ต้องหลีกเลี่ยง และในแง่ของความตลกขบขัน ที่ชวนให้เราตั้งคำถามกับความไร้เหตุผลของมัน